สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคน หลังจากบ่าวแมนที่เลิกจากโรงเรียนพี่น้องเอ้ย เข้าสวน เขาเบิ่งบ่าวศรีนวลหดสวน สุกหรือว่าหมักมีนี่ เพิ่นว่ามีสุกเพิ่นว่า
สุกแล้วมันมันอันนั้นมันมันมะม่วง มันมีนางมันแบบนั้นแหละ
ต้นใดจะเอาในต้นนี้
นะบอสต้นสุดท้าย
พูนนะบ่
เออต้นนั้นช่วงนั้นเอาเรื่องหน่วยหนึ่งแล้วยังหน่วยหนึ่งอีกสามหน่วย
บ่ได้ไปเฮ็ดเฮ็ดเวียกซ้ำ เป็นหยังมาบ่ทัน
เอารถเขาว่าเบรกมันหักเกือบตาย
<laughs>
เลี้ยวทางเลี้ยวไปเหยียบเบรกเบรกหัก
มันตำมันน่ะบ่
ฮะ
มันตำขี้ดิน
บ่ได้ตามขี้ดินนะมันมันนั่นน่ะมันหักกระดนแล้ว
บ่
นี่เขาเหยียบมันก็หักเลยแล้วบัดนี้
ใครแต่เราขี่ไปบ่เป็นหยังเนาะ
ใครแต่ว่ามีรถอันตอนหน้าถ้ามีรถตอนหน้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย เป็นคนแล้ว
<laughs>
เพราะว่าบุญหลายนี่นี่ เวลาวันพระวันศีลแล้วเฮากราบไหว้พระว่า ไปใจกับไปรอดปลอดภัยเลยเบิ่งมันนับถือก็นับถืออยู่ได้
อืม
ศักดิ์สิทธิ์อยู่ได้
แล้วบ่แล้วจะเฮ็ดแถวนี้นะ
แล้วแล้ว
จะเฮ็ดหยังบัดนี้
ไปหดฝุ่นกับพักผ่อนนะ
ยังสิไปเฮ็ดผู้อยู่
บ่แล้วหดตอนบ่ายเป็นมันพักใดก็
หดเบิดแล้วแถวนี้นะ
หดมันแล้ว
หากินข้าวบ่บัดนี้ ต้นนี้ได้สิดกกว่าหมู่หมากม่วง
พระวันเจ้าแต่ละเทื่อไหว้แล้วก็ว่า ไปแต่มาใส่มากับ พระคุ้มครองปกปักรักษาเด้อ
<laughs>
ก็ว่าถืออะไรเด็กกัน ว่าแม่น
เหตุการณ์เพิ่นไปน่ะซื้อเครื่องมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย รถเบรกหักบ่ ใครตอน
เบรกหักเกือบตายพี่น้องเอ้ย
ตอนขี่ไปกับบ่าวดุยน่ะบ่เป็นหยัง
เออเกือบแล้วเจ้า
แฮ่งก็ขี่เข้าในเมืองแถวพู้
อ่า สั้นๆนั่นเบรกหักแต่เจ้าแล้วเบิ่งก็เหยียบไปคืออ่อนๆมันเหยียบคุงมันแคลงอันนั้นเบิ่งคนเบิ่งเขาโอ้จะว่าเขาเขาว่า เจ้าเจ้ารอดบุญจะยังหลายเขาว่าคันมีรถมาตอนนั้น <laughs> ถ้ามีรถมาทางหน้ามันตัดมาเบ้อ
<laughs> แม่นรถที่ที่เราขี่ไปกับบ่าวดุยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยรถคันสีฟ้าๆน่ะเนาะ
เออ
บ่ควรขี่ไปซื้อเครื่องมื้อเช้าถ้าเบรกหักซ้ำ
<laughs> เกือบตาย
<laughs> ใครแต่บุญยังมีเนาะ
เออ เป็นตันเรียบร้อย ต้นมะม่วงพี่น้อง
ทางนี้หดจังทันหดเลยนะ
กดมาแล้วแต่ว่า ปกติกด <laughs> โอ้คงนั่นแล้ว บุญยังหลายอยู่ค่อยว่าค่อย จนตกใจอยู่กัน
เหยียบแล้วมันหักเลยเหรอ
เออเวลาค่อยมาทางนี้แหละโค้งมาทางบนเขาคายกับเขาอันนี้
เออ
ใครในกินจะโค้งมาทางซ้ายนี่จะลงไปห้าง
จะจะไปแปลงอยู่ห้านใด
เหยียบ แปลงอยู่อัน โอรถอันแยกอันห้วยลำกงคนละ
โพ
ช่วงอันค่อยๆบึนไป ค่อยๆไป เจ็ดโมงเขาเปิดห้างก็รอถ่าอยู่ สันที่มาบ่ได้
มันจนบ่ได้ทันไปเฮ็ดงานซะมื้อนี้
ไปบ่เป็นหยังพักผ่อนเลยนี่นี่ฮดนี่
อืม
พอดีเลยช่วงเขาพักเดี๋ยวหดนี่เขาจังบ่ได้พอตอนเช้าตอนแลง
นี่ก็ประมาณสองอาทิตย์เพิ่นยังหดเทื่อหนึ่งครับว่ะ
เออสองอาทิตย์
เนาะ ต้นนี้คือ
อาทิตย์หนึงเลยนะหดอาทิตย์หนึงก็ดีอาทิตย์หนึงหดต้นหนึงก็ยังดี
จะขึ้นบักแล้วอันนี้ยังเนาะ
หึ
ต้นอันนี้
เออใบยังมันกำลังมันทำยัง
ไผไผไปเฮ็ดหุ่นนั่นน่ะ
ฮะ ปล่อยนี่แหละ ไปเห็นเสื้อผ้าเขาพิมพ์แล้วก็เลย
อ๋อ
วนไว้
<laughs>
เด้อพี่น้องนี่นะดอกไม้ดอกดอกไม้
ดอกม่วง
ดอกมะม่วงกำลังเป็นดอกแล้วนี่
เจ้าหน่อยก็เป็นหมาก็ทันน่ะจอหมาเลยต้นนะ อีกประมาณเดือนหนึ่งนี่ก็โห เนาะ กินได้เลย โอ้
เสียงโต
เสียงตู้จะสิลงได้หรือบ่ได้เด้อตัวนี้ <laughs>
บ่ได้บ่เป็นหยัง
เสียงตู้สนั่นเลยโอ้ โอ้ my god
บุญลายสายยาวๆอยู่เกือบ ค่อยเกือบเกือบ
ขี่ไวบ่
บ่ได้ไหวแล้วมันลงคอยผัดปูนเด้ก็ธรรมดาเนาะ
ลงค่อยเจ้าระวังหลาย
ลงคอยแล้วก็ฮอดทางแยกแล้วก็แยกเข้าไปหานแล้วก็แยกมานี่กำลังเหยียบแยกแข้งนะคนเบิ่งค่อย
เออเจ้าค่อยเสิงหลังเฮียนน่ะ
อือจะจอดฮอดอัน หานเจเต็มพุ่นอันรถนะ <laughs> ค่อยก็เอาเบื้องนี่มาทูดก็ยังมาอยู่
<laughs>
จนใครแต่บ่มีรถก็ว่าตอนเช้าๆมันบ่มีรถปานใด
อืม
อันทางกลางเว้นตอนรถละลายแบบโอ้ จนพวกปิ้งไก่น่ะจนเขาเบิ่งก็ บัดมาแล้วก็ไปเก็บเอาเบรกนั่นก็ เขาว่าโอ้บุญจะลายดีกับช่วงนี้บ่มีรถเขาว่า เออเขาว่า นั่นแหละเขาว่าคืออะไรเขาว่า
แถวไหนโทรไปแล้วก็ไผ่แถวนะ
เออเห็นมันแล้ว
ไปซื้อเครื่องตอนเช้า รถเบรกหัก
อืมเกือบแล้วอันบ่าวดุยเอ้ยเกือบแล้วจะไปนั่น
เออ เกือบแล้วบ่าวดุย
บ่าวดุย <laughs> บ่าวดุยเกือบแล้ว ผู้บ่าวบ่าวดุยนั่นผู้บ่าวผู้บ่าวไผเนาะบ่าวดุยนั่น <laughs> ผู้บ่าวไผก็บ่ฮู้ดอก มันคือเรื่องนี้ ตอนนี้นะ
พอแล้ว
เปิดเช้าก็ก็ยันมันได้มันฮ้อน ใช่ ใช่มันไปขอขอบคุณ
โหลดโอ้ เขาเบิ่งอยู่เบรกมันคือโคตรๆแท้ตอนเขาขี่ไปน่ะ
เออมัน บนเฮาเสื่อมมันได้เฮาเสื่อมเทื่อนึงเลย จอด
ให้แต่ขี่ขี่แล้วคอเหยียบลงเทื่อละน้อยเด้
ก็ไปทางเลี้ยวเด้มันเฮาแล่นแบบลงมาแล้วมันก็เหยียบเนี่ยแห้งๆหน่อยแหละ
สิไปทางไหนนี่แล้วไปทางนี้
ฮะ
แล้วไปทางพี่
บ่ค่อยเอาแต่นี่เอาไปทวนน้ำพุ่นเลยเขาไปไว้นี่
มันมีเด้
มันมีก็ว่าเราจะต้องค่อยเอาก็ได้
เออสิถือไปเลย
เออค่อยสิอยู่เอาระวังเด้อจะขึ้นบันไดบันไดมัน มันค่อยดีเลย
ต้นนี้ยังยังบ่ได้เป็นดอกมะม่วงอันนี้ มักมีสุกเพิ่นว่า สุกอยู่บ่นี่คือหมากน้อยแท้ ทางขึ้นเฮาสุดยอด เป็นตาย้าน โอ้หนักเติบหมากน้อยๆนี่ ประมาณสองโล มาเลาะทางหน้าบ้าน บรรยากาศรอบๆเรือน เอาเดี๋ยว
เออเอาไปให้เรา มันมันมีเราได้ประมาณนี้
มีแล้ว <laughs>
เอาอันสุกแล้ว
แล้วสิว่ามันบ่สุก
สุกดิเห็นบอกมันมีนางแบบนี้แล้วเขาเก็บลงก่อน
โอ้ บ่สุกนะ หอมอยู่เนาะ
หอมอยู่ มันมีจะสุกก็ได้เมื่อสองต้นแล้วก็ค่อย
ขาย
ค่อยสิเอาอัน
อืมเอามาโบบ้านบ่
เออมึงมึงเขาจะมาปลูกอยู่กันอยู่บ้าน บ้านนาน้อยเมืองพลันชัยพี่น้องเขาจะมาปลูก
บ้านเพิ่มมันอยู่เมืองพลาน นี่ต้นหมากม่วงก็ต้นหมากมี่ เออมัน
เมืองลำไย
มันไง มันจะได้ใส่บักหลายๆมันไง
ใส่โอ้อันนั้นมันอันนั้น
มานี่ขอจบคลิปเท่านี้เลยน้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
ใส่
สบายดี